สามดาวใหญ่ย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีทั้งดาวเสาร์ราหูและดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งส่งผลกับคนทั้ง สิบสอง เดือนเกิดแน่นอนนะคะ สิบสอง เดือนเกิด สิบสอง ลัคนาเลย รวมถึงแบบว่าเศรษฐกิจดวงเมืองดวงโลกมีผลหมดอยู่แล้วนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นตามรายเดือนของคุณนั่นเอง และสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอเลยนะคะ งดพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย แต่เปลี่ยนเป็นขอให้คุณโชคดีนะคะ เพราะว่าแพรไม่เคยที่จะให้ใครใช้คำนี้ ไม่ว่าคุณจะไปตามมาจากเพจไหนหรือคนอื่นยังไงนะคะ ถือว่าเป็นการที่คุณจะได้ตั้งใจฟัง แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยได้สิ่งดีๆกลับไปด้วยก็พิมพ์คำว่าขอให้ฉันโชคดี เกิดเดือนมีนา เกิดเดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ยตามเดือนเกิดของคุณที่มาฟัง ไป เดี๋ยวเราไปดูดวงกันค่ะ สำหรับคนเกิดเดือนกุมภาลัคนาราศีกุมนะคะ ฟังได้ทั้งสองอย่างเลย เอาที่สะดวกแล้วแพ้ไม่ตอบราศีนะ ว่าแบบคนเกิดวันนั้นวันนี้อะไรยังไงก็ ถ้าไม่รู้วันเกิดเวลาเกิดของตัวเองก็ฟังเดือนเกิดโอเคนะคะอ่ะสำหรับภาพรวมของคนเกิดกุมภานะคะ ลัคนาราศีกุมด้วย ในครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยนับจากดาวย้ายในช่วงพฤษภาคมไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมก็อาจจะคิดถึงเรื่องครอบครัว ความรักความสุข ความสบายใจ ตัดปัญหา จบปัญหา รอเงินก้อนใหญ่ รอสิ่งอะไรใหม่ๆตรงเนี้ยได้ด้วยนะคะ เอ้ย บางคนแต่งงานปะเนี่ย แต่งงานหรือเปล่านะ ถ้าฟังคลิปนี้เราแบบครึ่งปีหลังเรายังได้เจอกันอยู่ก็ทักมาคอมเมนต์หน่อยว่าเอ้ยแต่งงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อืม แพรรู้สึกว่าคนคนเกิดกุมภาจะมี feel ที่ได้งานใหม่ ได้โอกาสใหม่ แต่งงานความสัมพันธ์ใหม่ แต่พอมันมีไพ่ห้าดาบขึ้นมาด้วยอะค่ะ เขาจะเอาคนที่ไม่ใช่ออกก่อน งานที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ เพื่อนสังคมที่ไม่ใช่ จะเป็นเรื่องของการตัดออกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รถใหม่ ได้บ้านใหม่ มีเกณฑ์ได้เป็นหนี้เป็นสินด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกัน หากใครจะแพรรู้สึกว่าไม่ใช่คนทำกิจการใหม่อะ คนทำกิจการใหม่ในปีนี้อาจจะไม่เห็น แต่แพรมองว่าถ้าคุณทำมาสักหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงประมาณสามปี มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาเกณฑ์เติบโตไปต่อได้ partner หุ้นส่วนใหม่ การเดินทางไกลต่างประเทศอ่ะก็ถือว่าเปิดมาดีเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่าอื่นๆจะดีด้วยไหมอ่ะถ้าเวลาแพรทายดีนะคะ คือจะพูดสั้นไม่ได้พูดยาวนะ แต่ถ้าเกิดปัญหาอยากจะพูดยาวนิดนึงก็เราไปลุ้นรายเดือนอ่ะไม่ใช่สิเป็นรายช่วงกันนะคะอ่ะ ส่วนในส่วนของเรื่องงาน เรื่องงานของคนเกิดเดือนกุมภาแพรให้เป็นว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องแบบ มีความคุยกับทีม partner จริงๆแพรไม่ได้มองเห็นปัญหาหรือการทะเลาะนะแพรว่ามันเป็นการร่วมมือที่ดี หลายๆคนได้เพื่อนร่วมงานที่ดีหลายๆคนได้เพื่อนร่วมงานที่ถูกใจแล้วก็เป็นคนให้ความพร้อมช่วยเหลือนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับแบบศิลปะกราฟิกดีไซน์งานตัดต่องานแบบว่า production อะไรที่ทำเกี่ยวข้องกับศิลปะความคิดครีเอทีฟอะค่ะกำลังจะไปได้ดีแล้วก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้ด้วยนะคะ แต่ก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่คนลัคนากุมหรือว่าราศีกุมอะ ที่เกิดเดือนนี้แพรให้เป็นว่ามันมีจุดที่คุณน่ะเบื่อนะ มันเหมือนเบื่อเรื่องนี้มาสักสี่ปีแล้ว เบื่อเรื่องนี้ เบื่องานเดิมๆอยากย้ายสาย ซึ่งถ้าคุณจะย้ายสายจริงๆไพ่ทั้งสามใบหลังอะแพรว่ามันมันช่วยได้นะที่ควรจะย้ายไปเลยไม่เกี่ยวข้องกับอะไรแบบเดิมได้ค่ะ หมายความว่า สมมติคุณจบ graphic design คุณอาจจะไปทำเซลล์ คนจบนิเทศอยากไปทำทนายอะไรอย่างเงี้ย คือแพรรู้สึกว่าถ้าคุณอยากย้ายข้ามสายเอาเลยแต่สิ่งที่คุณต้องเอาชนะคือเสียงในหัวคุณเอง เช่น เชื่อก่อนว่ามันไปต่อได้ มันทำได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสเก่าๆบางอย่างกลับมานะคะ โอกาสเก่าๆ เช่นเพื่อนร่วมงานเก่า เจ้านายเก่า ชวนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย ส่วนคนตกงานนะคะ แพรให้เป็นว่า ในนี้อาจจะมีบางคนที่คิดเรื่องการทำงานต่างประเทศก็แนะนำเอาเอาถูกกฎหมายเนาะ เพราะอย่างเช่นอ่ะงานงานลงเรือยอชต์หรือที่แบบเป็นสัญญาแถวๆบ้านเล่นปีนึง แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบไปตามที่รัฐบาลไทยมีโครงการ collab กันกับประเทศนั้นประเทศนี้อะไรเงี้ย ลองดูได้เป็นงานต่างจังหวัดต่างชาติต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วดีด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ตกงานจริงๆอ่ะแพรมองว่า มันถึงจุดที่อันเนี้ยต้องพูดตามตรงอย่างหนึ่ง มันถึงจุดที่คุณต้องลดอีโก้ลงแล้วอะอะไรที่แบบว่าโอ๊ยงานเนี้ยเงินน้อยฉันไม่ทำหรอก ซึ่งอะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆคุณจะเจอโอกาสที่ใหญ่ถ้าคุณรับนะคะ สมมติงานที่คุณไปช่วยเหลือคนอื่นเขาอะมันประมาณแบบสามเดือนเป็น contract แล้วก็ได้เงินแปลว่าเขาจำคุณได้คุณได้งานใหญ่กว่าก็ได้อะไรเงี้ยรับ job รับฟรีแลนซ์มีสิทธิ์ได้โอกาสใหม่ๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่าภาพรวมเรื่องงานจบไปแล้วก็มามาดูดวงกันส่วนตัวได้ทักมาที่เพจได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องการเงิน ใช้เงินเยอะจัง <laughs> เอางี้คนคนเกิดกุมภ์ แพรพูดตรงๆก่อนอย่างหนึ่งคุณหยุดเรื่องของการล่อซื้อล่อซื้อด้วยการแบบอุ๊ยโปรโมชั่นของแจกของแถมชุดนี้มาใหม่ limited limited อะไรไม่ต้องนะคะแล้วก็มันมีสิทธิ์หนึ่งที่แพรมองว่า มันมันมันจะหมายความว่ายังไงมันเหมือนกับแบบว่าคุณน่ะมีสิทธิ์ที่จะซื้ออะไรสักพักหนึ่งแล้วมันก็ออกตัวใหม่ที่ดีกว่าแล้วก็ไปไปมามาของที่คุณซื้อมันไม่ได้คุณภาพดีขนาดนั้นนะคะหรือคุณเพิ่งมาซื้อว่าร้านที่คุณซื้อมันปลอมแล้วมีการแบบแพ้สารระคายเคืองอะไรเงี้ยก็ระวังในเรื่องของการใช้เงินได้ด้วยแล้วก็แต่เซนส์ของการหาเงินของคุณดีนะคุณอาจจะได้การช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงสังคมนะคะงานที่เป็นงานบริการ service งานเขียนงานทำแบบระบบหลังบ้านคือได้หมดนะทั้งหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ มีสิทธิ์ที่ทำให้แบบมันมีโอกาสเพิ่มเติมมาได้ด้วยในอาชีพที่แพรว่ารวมไปจนถึง หากใครคิดจะทำแบบงานช่างสักช่างเสริมสวยอะไรอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับแบบบริการสายสวยงามคือได้หมดเลยด้วยนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าคุณจะจำทำ job เสริมอะไรในนี้คุณมีโอกาสรับงาน สองสาม job ได้สมมติว่าคุณเป็นบาริสต้าแต่จริงๆคุณอยากทำงานเขียนด้วยคุณก็เออแบบอาจจะเอางานที่เวลามันลงตัวแล้วคุณก็มีแบบเวลาได้ทำนิยายหรืองานเขียนอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่เงินนะคะอาจจะมีการรักษาสุขภาพได้ด้วยลงทุนกับการเสริมสวยงามจะแบบโบท็อกร้อยไหมทำผม ไปเรียน personal color คืออะไรที่คุณอยากแบบลงทุนกับตัวเองอะค่ะ อันนี้ cheer up ที่คนกุมทำได้เลยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ประมาณเดือนเจ็ดประมาณปลายปลายปีแล้วมีสิทธิ์ได้เปลี่ยนรถใหม่ เปลี่ยนรถใหม่หรือว่าแบบคุณอาจจะได้ ถ้าคุณจะมีไปเรียนพวกสอบใบขับขี่ไปสอบภาษา คือถ้าจะมีลงทุนตรงเนี้ยไปเลยนะคะ แล้วก็บางคนเหมือนอาจจะมีแบบไปต่างประเทศเพื่อที่รับสินค้ามาขาย อย่างเช่นเสื้อผ้าเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยอะแล้วก็ส่วนส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ ไหว ปวดหลังเหรอ ปวดหลังฝังเข็มครอบแก้ว เอาอะไรอีกดี การนวดอะแพรให้เป็นว่าคนครึ่งปีหลังไปแล้วแบบของคุณน่ะ ครึ่งปีหลังระวังการที่คุณหักโหม คุณแบกของหนัก หรือว่าถ้านั่งสรีระค่ะ คุณควรจะแบบปรับในเรื่องของกายภาพ ลงทุนกับเก้าอี้ที่เสริมสุขภาพที่นอนอะไรเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะ อาจจะมีลงทุนทางด้านสุขภาพนอกจากความสวยงามได้ด้วย ทีนี้แพรให้เป็นว่าอาจจะมีในในนี้ใครที่มีเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศบ่อยๆอะค่ะ อาจจะต้องดูข่าวเกี่ยวกับโรคระบาดนิดนึงนะคะ อย่างเช่นจีนมีอะไร ญี่ปุ่นเป็นโรคอะไรอะไรเงี้ย ก็ลองลองดูหรือไม่งั้นไม่งั้นก็พยายามกินอาหารร้อนปรุงสุดใหม่สดสุด <laughs> อาหารร้อนปรุงสดใหม่ เออต้องงี้สิ เพราะนี่เนี้ยมีสิทธิ์ที่คุณเดินทางแล้วเจ็บป่วย คุณอาจจะท้องเสียติดเชื้ออะไรมาจากแบบอาหารที่ไม่สะอาดอะไรเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะส่วนในเรื่องของสุดท้ายเลยคือความรักนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะ โอ้ จะท้องเหรอ มีเกณฑ์โยกย้าย มีเกณฑ์ที่ได้รับข่าวดีที่รอคอย แล้วก็ใครหลายๆคนอาจจะดูเรื่องการวางแผนอนาคต แต่ในนี้แพรแนะนำว่า ถ้าใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยไม่พร้อม สมมุติแบบคุณยังรู้สึกว่าคนเนี่ยยังไม่ใช่ แบบคุยแต่คบกันมานานแล้วนะ แบบเขายังไม่ทำให้คุณเห็นอนาคตที่ดีกว่านี้ แต่ผู้ชายคือแบบอุ้ยรักมากเซเยสแต่งงานเถอะ เชื่อใจตัวเอง แล้วอย่างน้อยคุยกันตรงๆว่าเออแบบเรารู้สึกไม่เหมือนเดิม เราไม่ได้รักเธอแล้วเรารู้สึกว่าเธอยังไม่ได้ใช่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย คุยกันตรงๆ เพราะไม่งั้นอีกฝั่งหนึ่งมีสิทธิ์ที่เขาจะทุ่มเทไปไกล ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนแต่งกันโดยไม่ได้ไม่ได้รัก กับอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นบุญคุณของครอบครัว สมมติเออเนี่ย พ่อแม่เขาช่วยเราไว้ก็เลยเออแบบแต่งจริงๆคือลูกสาวเขาไม่ได้ชอบเราอะไรเงี้ยระวังในเรื่องของการมีบุญคุณเข้ามา แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าจะให้เป็นการท้องตั้งครรภ์แพรแนะนำเป็นกันยาไปแล้วจนถึงประมาณกลางปีหน้ากลางปีหกเก้านะคะ เพราะนี่นี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่คุณระวังเครียด ถ้าถ้าใครทำกิฟต์ไปทำแบบเด็กหลอดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ อืมแพรให้เป็นว่าสิ่งที่คุณต้องปรับอะคือสุขภาพความเครียดทั้งคุณและแฟนเลย แล้วก็ถ้าจะมีไปหาเฉพาะเช่นแบบหมอจีนในการที่ช่วยดูในเรื่องของลูกมดลูกอะไรเงี้ยลองดูนะคะ เอาเป็นว่ามีหลายๆมุมมองของคนที่มีคู่มีแฟนและแต่งงานแล้วนะคะอ่ะ ส่วนคนที่ เพิ่งคบกันแพรให้เป็นว่าคุณอาจจะไปเจอคนคนทั้งคู่อาจจะไปเจอความลับอะไรบางอย่าง หรือปัญหาบางอย่างที่ มันเป็นบททดสอบใหม่ มันไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องที่ผิดเลยขนาดเช่น เช่น เช่น สมมติว่าคบกันดีอย่างดีแรกๆดี แต่พอเริ่มไปไปมาหาสู่ย้ายไปอยู่จริงๆเนี่ยคุณ คุณพบกางเกงในม้วนเป็นเลขแปดแล้วคุณรับไม่ได้ <laughs> คุณรู้สึกว่าแบบอุ้ยหน้าตาคุณก็ดีสะอาดสะอ้านทำไมแบบโลกซกมกขนาดเนี้ย มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ หรือแบบอ้าวที่คุณทำกับข้าวเนี่ยจริงๆคุณทำกับข้าวไม่เป็นหรออะไรเงี้ย อืม เอาไงดี หรืออ่ะเบสิกสุด พอได้เริ่มคบปุ๊บ คุณรู้สึกว่าคนที่คบด้วยอ่ะใช้ฟิลเตอร์รูปเยอะ <laughs> มันก็เลยแบบเฮียเอาไงดีวะ ไม่ค่อยตรงปกว่ะ อาจจะมีมุมมองแบบนี้ได้ด้วย อ่ะก็ตัดสินใจให้ดีคุยกันดีๆนะคะ ส่วนคนโสดคนคุยนะคะ สถานะเดียวกัน เอ้ย ก็มีนี่ มีคนมาจีบมาชอบ มี อ่ะถ้าให้เป็นว่าบางคนอาจจะมีฝันฝันถึง สมมติบางคนเซนแรง คุณอาจจะสังเกตว่าทำไมคุณฝันเห็นเกี่ยวกับแบบทะเลบ่อน้ำริมน้ำบ่อย ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปสู่ขิต คุณอาจจะไปเจอที่นั่นอะไรเงี้ย หรือทำไมช่วงเนี้ยเราอยากแบบไปเที่ยวภูเขาจังวะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีเกณฑ์จะได้เจอ มีเกณฑ์ได้เจอจากช่วงกลางคืน จากการขอพร แล้วก็บางอย่างการการที่คุณจะเจอคนใครๆสักคนหนึ่งนะคะ มีสิทธิ์ที่จะมีความฝันมาก่อน แล้วก็จะเป็นช่วงที่ แพรให้เป็นว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนนะตอนนี้จะถึงเดือนแปดมีสิทธิ์เจอนะคะ เป็นคนขยัน คุณเจอเขาผ่านงานเงิน คุณเจอเขาแบบผ่านสวนสาธารณะ แพรรู้สึกว่าคนที่คุณจะได้เจอสังเกตได้อย่างหนึ่งเลยคือ มีความสบายใจ มันมีความสบายใจ มันคุยแล้วรู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยทำไมคนนี้เหมือนคุ้นจัง คุยกันรู้เรื่องจัง อาจจะมีความแตกต่างกันมากเลยก็ได้ แต่ว่าความชอบหรือไลฟ์สไตล์หรือว่าหัวข้อที่คุยอ่ะมันตรงกันนะคะ แล้วก็แต่แพรรู้สึกว่าคนนี้เขาเป็นคนฉลาดนะ เขาเป็นคนฉลาด เขาจะเป็นคนไม่ได้แสดงออกอะแต่คุณให้สังแพรให้สังเกตที่การกระทำของเขา เช่น เขาจะมีการแบบเอออยากได้อะไรคือบอกไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสินค้าหรือว่า object วัตถุนะ เช่น คุณอยากแบบให้เขาช่วยทำงานบ้านให้หน่อย คุณเหนื่อยคุณก็แค่บอก หรือว่าเขาก็จะเป็นคนที่สื่อสารแล้วก็ทำให้ไปเลย เขาเป็นคนไม่มานั่งพูดว่าอุ้ยรักตัวเองนะไม่มี คือคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องคำพูด ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเขาแบบมีปัญหาทางช่องปากหรือฟันไม่ใช่ แต่มันเป็นในเวอร์ชันที่สื่อสารไม่เก่ง แต่กับหน้าที่การงานอะไรมันมันเก่งมากเลยนะ เออ แล้วก็ เอ้ย ได้ครบนี่ ได้ครบเกณฑ์การไปต่อ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่แพรมองว่าค่อยๆละลายพฤติกรรมไปละกันนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยอะแปลว่ามันเป็นเรื่องของคำพูด เอาเป็นว่าในนี้ ในนี้ถ้าเอาลักษณะคือแก่กว่าได้ต่างชาติต่างประเทศได้ หรือจะเป็นคนที่อายุน้อยแต่ความคิดแก่กว่าวัยโตกว่าวัยหน้าที่การงานตำแหน่งดีได้ด้วยนะคะ ทั้งหญิงและชาย แต่ถ้าในกรณีผู้หญิงเอ่อผู้ชายสิคุณอาจจะได้ผู้หญิงที่มีความแมนมีความมัสคูลินกว่าได้ด้วยอ่ะก็เอาเป็นว่าลองดูเกณฑ์ไปต่อเนี่ยน่าจะเป็นหลังเดือนแปดไปแล้ว หรือถ้าชัวร์จะเป็นช่วงประมาณแบบ เมษา ปีหกเก้านะจ๊ะก็ขอให้คนกุมลัคนาราศีกุมหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์โชคดีจ้า